สวัสดีค่ะ วันนี้สวนล้านก้าวฟาร์มนะคะ จะมาแนะนำต้นนี้เลยนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกของสวนล้านก้าวฟาร์มนั้นรับเข้ามานะคะ ตัวเมียนี้ประมาณ 2 ปีได้แล้วนะคะเข้ามาเป็นต้นเล็กมากๆเลยนะคะเรารับเข้ามาอยู่ประมาณ 20 ต้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ หน้าตาใบจะหยักแบบนี้นะคะอันนี้คือตัวผู้ ตัวผู้นี้เรารับเข้ามาได้อยู่ประมาณ 4 หรือ 5 เดือนนี้เองนะคะ แต่ว่าเรารับต้นแบบตั้งแม่เข้ามานะคะ ต้นแก้วสารพัดนึก เป็นไม้มงคลนะคะ ที่นิยมปลูกกันมากในอาคารบ้านเรือน เป็นไม้ล้มลุกประเภทเดียวกันกับบอนนะคะ นอกจากนี้ ยังเรียกแก้วสารพัดนึกอีกชื่อหนึ่งว่าแก้วหน้าม้านั่นเองนะคะ หรือว่านสารพัดนึกนะคะ มีอายุหลายปีลักษณะลำต้นอวบน้ำนะคะเนี่ยดูลำต้นเขาได้นะคะ จะอวบน้ำ แล้วก็ใบแข็งรูปร่างเป็นรูปศรนะคะ ต้นโตต้นจะสูงประมาณ 1.5 เมตรเลยทีเดียวใบสีเขียวเข้ม ตัดกับสีขาวเป็นเส้นๆ ด้านล่างมีสีม่วงเข้มนะคะค่ะ ด้านล่างของใบจะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ ค่ะทั้งตัวผู้และตัวเมีย จะมีสีม่วงเข้ม แก้วสารพัดนึกแบ่งเป็นตัวผู้และตัวเมียนะคะ อย่างที่บอกก็คือตัวนี้คือตัวเมีย ตัวนี้คือตัวผู้นะคะ ตัวผู้นั้นใบจะใหญ่และหยักนะคะเราเห็นชัดเจนลายของเขา ต้นเส้นกระดูกบนใบหนากว่า ลายขอบเล็กกว่า มีความเชื่อว่าปลูกประดับบ้านเรือนแล้วคิดสิ่งใดจะนั้นจะเป็นจริงและยังช่วยป้องกันภัยภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลได้อีกด้วย ต้นแก้วสารพัดนึกเป็นไม้มงคลที่มีคุณสมบัติช่วยฟอกอากาศ นิยมเลี้ยงไว้ในห้องนอน นิยมเลี้ยงเป็นไม้กระถาง ที่สวนล้านก้าวฟาร์มนี้ปลูกโดยใช้ดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ เติบโตได้ดีในที่ร่ม ไม่ชอบแสงแดดมากเท่าไหร่นะคะ ตัวผู้จะโตไวกว่าตัวเมียนะคะ การขยายพันธุ์นี้ ล้านข้าวฟาร์มเองจะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ หรือเราจะนำไข่ที่ออกรอบๆรากนะคะ แทงออกมาจากโคนต้นมาเพาะพันธุ์ได้ การปลูกใช้ดินร่วนระบายน้ำใน 3 ส่วนใบก้ามปู 2 ส่วนมะพร้าวสับ 1 ส่วน ต้นแก้วสารพัดนึกชอบความชื้นนะคะ แต่ไม่ชอบแฉะนะคะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน การใส่ปุ๋ยก็จะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกๆ 1 หรือ 2 เดือนต่อครั้งนะคะ ส่วนล้านก้าวฟาร์มจะนำเสนอต้นไม้ดีมีมงคลนี้ให้แก่ท่านได้รู้จักอีกในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราสวนล้านก้าวฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ